เช้าวันต่อมาทาคุมิก็จะเดินทางไปหาแกรมโบอีกครั้งเพราะมีชิ้นส่วนของรถม้าบางอย่างที่ต้องสร้างขึ้นมาจากการตีเหล็กมาเรียกับโซเฟียที่ได้ยินแบบนั้นก็เป็นห่วงทาคุมิเพราะกลัวว่าทาคุมิจะฝืนตัวเองเกินไปแต่ทาคุมิก็บอกเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงพอพูดจบทาคุมิก็ออกจากบ้านไปทันทีมาเรียกับโซเฟียที่เห็นแบบนั้นก็ได้แต่ยืนมองด้วยความเป็นห่วงซึ่งก่อนที่ทาคุมิจะไปหาแกรมโบเขาก็ได้แวะไปที่กิลด์นักผจญภัยก่อนเพื่อที่จะลงทะเบียนให้กับซึบากิเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่แต่พอเข้ามาในกิลด์ก็ได้เจอกับนักผจญภัยคนหนึ่งที่กำลังเล่าให้กับ guild master บาลักฟังว่าเขาเห็น monster อยู่ที่นอกเมืองทาคุมิจึงได้ถามกับฮานว่ามีเรื่องอะไรกันงั้นหรอฮานก็บอกว่านักผจญภัยคนนั้นเห็น monster อยู่นอกเมืองน่ะเห็นว่าเป็น monster ประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังเป็นแค่ข่าวลือละนะรูปร่างของมันก็ประมาณนี้ทาคุมิที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกคุ้นๆฮานก็ถามกับทาคุมิว่าวันนี้มาที่นี่มีธุระอะไรงั้นหรอทาคุมิก็บอกว่าเขาอยากจะมาลงทะเบียนสัตว์เลี้ยงใหม่ฮานที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกสัตว์เลี้ยงใหม่งั้นหรอสำหรับนายที่มี Killer Spider ตอนนี้ไม่ว่าจะเอาตัวอะไรมาฉันก็ไม่ตกใจแล้วในตอนนั้นเองเมเปิลก็ได้ขี่ซึบากิออกมาจากห้วงมิติฮานที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจแทบช็อกฮานก็ได้เอารูปออกมาเทียบดูในตอนนั้นนักผจญภัยที่กำลังคุยอยู่กับบาลักก็ได้บอกนั่นไงไอ้เจ้า monster ตัวนั้นไงทาคุมิที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจบาลักที่เห็นแบบนั้นก็บอกนายน่ะมาคุยกันหน่อยสิและหลังจากที่คุยกับบาลักเสร็จทาคุมิก็ได้เดินทางไปที่ร้านของแกรมโบทางด้านมาเรียกับโซเฟียที่ตามมาดูก็ได้เจอกับทาคุมิที่นอนหลับอยู่ในร้านแกรมโบก็บอกกับทั้งสองว่าไม่ต้องเป็นห่วงหมอนี่ก็แค่หลับไปเท่านั้นก็ไม่แปลกนะก็เล่นโหมทำงานมาหลายวันติดต่อกันแบบนี้ฉันเองก็อยากจะห้ามอยู่หรอกแต่พอได้เห็นหน้าของหมอนี่ที่กำลังสนุกอยู่กับการทำงานฉันเองก็ห้ามไม่ลงแต่ถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไปหมอนี่อาจจะล้มพับเอาได้ง่ายๆซึ่งมาเรียกับโซเฟียก็เข้าใจแต่พวกเธอก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงและหลังจากนั้นไม่กี่วันรถม้าที่ทาคุมิตั้งใจสร้างก็เสร็จสมบูรณ์ทาคุมิก็บอกให้เมเปิลถามซึบากิให้หน่อยว่าสามารถลากรถม้าคันนี้ได้ไหมซึ่งซึบากิก็บอกว่าสบายมากและถึงแม้ว่าด้านนอกจะดูเป็นรถม้าคันเล็กๆแต่ภายในนั้นก็ใหญ่เหมือนกับบ้านหลังหนึ่งมาเรียกับโซเฟียที่เข้ามาเห็นก็ตกใจพร้อมกับที่ถามว่านี่มันคืออะไรกันทาคุมิก็บอกพอดีเขาลองใช้เวทมนต์มิติเวลาสร้างห้วงมิติขึ้นมาในรถม้าแผนผังด้านในก็ประมาณนี้แหละนะซึ่งภายในรถม้าก็มีทั้งห้องรับแขกห้องนอนห้องครัวรวมไปถึงห้องน้ำซึ่งตอนนี้รถม้าคันนี้ก็ทำให้ทุกคนคึกคักเป็นอย่างมากจากนั้นพวกทาคุมิก็พากันออกเดินทางไปที่เมืองหลวงคิวบาซึ่งซึบากิก็ได้วิ่งไปด้วยความเร็วแต่ด้านในรถม้าก็ไม่สั่นเลยแม้แต่น้อยนั่นก็เพราะทาคุมิได้ติดระบบกันสั่นเอาไว้แล้วทาคุมิก็ได้ถามกับมาเรียว่าอยากจะให้เขาติดตั้งอะไรเพิ่มไหมมาเรียก็บอกนั่นสินะเธออยากจะให้ติดใบมีดกับปืนใหญ่เอาไว้ที่ตัวรถด้วยทาคุมิก็ถามว่าจะติดทำไมกันมาเรียก็บอกมันนั้นที่ดีทาคุมิที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกไว้จะคิดดูก็แล้วกันนะทั้งนี้ก่อนที่จะเดินทางไปเมืองหลวงทาคุมิก็ได้นัดเจอกับปาเป๊กและเจ้าเมืองเอาไว้เพราะทั้งสองจะเดินทางไปที่เมืองหลวงด้วยซึ่งปาเป๊กก็ได้จ้างพวกเฮลมาเป็นคนคุ้มกันด้วยปาเป๊กที่ได้เห็นรถม้าของทาคุมิก็อยากรู้อยากเห็นและได้ขอเข้าไปดูภายในรถม้าทาคุมิก็อนุญาตและพอปาเป๊กเข้าไปในรถม้าก็ถึงกับร้องลั่นนี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันไม่ใช่รถม้าแล้ว นี่มันบ้านชัดๆท่านทาคูมิครับได้โปรดบอกวิธีการสร้างให้กับผมเถอะนะครับผมอยากรู้จริงๆว่าทำได้ยังไงแน่นอนว่าผมไม่ให้บอกฟรีๆหรอกนะครับทาคูมิที่ถูกถามแบบรัวๆก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มตอบจากตรงไหนก่อนดีในตอนนั้นกอดวินที่เป็นเจ้าเมืองก็ได้ใช้มือสับไปที่หัวของปาเป็กพร้อมกับที่บอกใจเย็นก่อนสิเห็นไหมว่าท่านทาคูมิกำลังอึดอัดใจหนักแต่พูดก็พูดเถอะเจ้ารถม้าคันนี้เป็นรถม้าที่ยอดเยี่ยมจริงๆถ้าฉันมีสักคันก็คงจะดีทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดท่านเจ้าเมืองคงอยากได้สินะครับกอดวินก็บอกรถม้าคันนี้ถ้าให้จ่ายหนึ่งร้อยเหรียญทองคำขาวเพื่อให้ได้มันมาฉันก็ยอมทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดหนึ่งร้อยเหรียญทองคำขาวถ้าให้ตีเป็นเงินเยนก็เท่ากับ หนึ่งพัน ล้านเยนเลยนะหลังจากนั้นทุกคนก็ได้เริ่มออกเดินทางไปเมืองหลวงกันและในระหว่างเดินทางกอดวินก็ได้พูดกับพ่อบ้านตั้งแต่ท่านทาคูมิปรากฏตัวมาท่านก็ได้สร้างและพัฒนาหลายสิ่งหลายอย่างให้กับเมืองโบนตันดังนั้นไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นพวกเราจะต้องปกป้องท่านทาคูมิจากความชั่วร้ายต่างๆที่จะเข้ามาคืบคลานท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าพวกจักรวรรดิซีโดเนียเจ้าพวกนั้นเป็นพวกที่จะประมาทไม่ได้ไม่นานพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงเมืองหลวงทาคูมิก็บอกดีจังเลยนะครับที่พวกเราเดินทางมาไม่เจอพวก monster รบกวนเท่าไหร่เลยซึ่งรีเอลก็บอกไอเจอน่ะมันเจออยู่หรอกแต่พอเจอ monster พวกนั้นก็ถูกมาเรียกับโซเฟียจัดการไปจนหมดไหนจะมีเมเปิลกับซูบากิอีกเล่นเอาพวกฉันแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยและก่อนจะเข้าเมืองปาเป็กก็ได้บอกกับทาคูมิหากเข้าเมืองไปเมื่อไหร่ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษากับท่านทาคูมิหน่อยนะครับและเรื่องที่ปาเป็กอยากจะปรึกษานั่นก็คือเขาอยากจะมอบรถม้าแบบนี้ไปเป็นเครื่องบรรณาการให้กับองค์ราชาในตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ห้าวันก่อนจะถึงวันที่นัดกับองค์ราชาเอาไว้หลังจากที่พบองค์ราชาเสร็จค่อยกลับไปสร้างที่เมืองบนตันก็ได้ครับแต่ทาคูมิก็บอกไม่ครับเราสร้างที่นี่เลยก็ได้เพราะเหลือเวลาอีกตั้งห้าวันเพราะถ้ากลับไปสร้างที่บนตันก็ต้องลากมันกลับมาส่งที่นี่อยู่ดีแต่ปัญหาก็คือถ้าจะสร้างเนี่ยมันต้องมีสถานที่และวัตถุดิบในการสร้างปาเป็กที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกเรื่องวัตถุดิบและสถานที่ปล่อยให้เขาเป็นคนจัดการเองจากนั้นทาคูมิก็ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกกับมาเรียและโซเฟียดูเหมือนว่าปาเป็กจะให้เขาไปสร้างรถม้าที่บริษัทการค้าพาลัมที่เป็นบริษัทค้าทาสที่รู้จักกันซึ่งมาเรียเองก็รู้จักเพราะบริษัทค้าทาสนี้เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงมู่หลานเองก็พูดถึงอยู่บ่อยๆซึ่งมาเรียกับโซเฟียก็ไม่ได้ขัดอะไรแต่ก็มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือพวกเธออยากจะให้ทาคูมิหาทาสมาช่วยงานเพิ่มทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกทำไมล่ะเขาเองก็มีมาเรียกับโซเฟียอยู่แล้วนี่โซเฟียก็บอกไม่ใช่ค่ะพวกเราอยากให้ทาคูมิมีทาสที่สามารถช่วยในงานสร้างได้เพราะมาเรียเองก็ทำได้แค่งานบ้านส่วนเธอก็ทำได้แค่การต่อสู้ถึงตัวของเธอจะสาบานว่าจะปกป้องทาคูมิด้วยชีวิตแต่ถ้าหากทาคูมิไม่ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีเธอเองก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจถึงเหตุผลมันก็จริงระนะงั้นเดี๋ยวเขาจะหาทาสเพิ่มก็ได้และในเช้าวันต่อมาพวกทาคูมิก็ได้เดินทางไปที่บริษัทการค้าพาลัมเพื่อไปเจรจาจ้างทาสคนใหม่แต่ในระหว่างที่ทาคูมิกำลังเจรจาอยู่นั้นจู่ๆมาเรียก็ได้วิ่งมาถามกับโซเฟียว่าเห็นเมเปิลไหมเพราะตอนนี้เธอหาเมเปิลไม่เจอเห็นว่าจะไปเดินเล่นเธอเลยรู้สึกเป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะไปทำให้คนในบริษัทพาลัมนั้นตกใจโซเฟียที่รู้แบบนั้นก็เลยเดินออกตามหาเมเปิลในตอนนั้นก็ได้มีเสียงกรี๊ดดังขึ้นมาโซเฟียก็รีบวิ่งไปยังต้นตอของเสียงและได้พบเข้ากับสาวเผ่ามนุษย์สัตว์คนหนึ่งที่กำลังตกใจกลัวเมเปิลอยู่ซึ่งเธอคนนี้ก็มีชื่อว่าเรวา เมเปิลก็พยายามบอกว่าเธอแค่มาเดินเล่นเฉยๆเธอไม่ทำอะไรหรอกโซเฟียก็รีบเข้ามาอธิบายพร้อมกับที่ถามว่าเป็นอะไรไหมเรวาก็บอกเธอไม่เป็นอะไรซึ่งก็ดูเหมือนว่าเรวานั้นจะประทับใจในความงามของโซเฟียอยู่ไม่น้อยโซเฟียก็ได้หยิบหนังสือที่ตกอยู่ที่พื้นคืนให้กับเรวาพร้อมกับที่ถามนี่เธออ่านหนังสือด้วยงั้นหรอเรวาก็ตอบรับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเล่นแร่แปรธาตุรูปแบบของอาโนค่ะวงแหวนแปรธาตุของอาโนนั้นเรียกได้ว่าเป็นแม่แบบของวงแหวนแปรธาตุในปัจจุบันเลยก็ว่าได้ค่ะโซเฟียที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อยจากนั้นโซเฟียก็ได้พาตัวเมเปิลกลับระหว่างทางก็ได้เจอกับทาคูมิพอดีซึ่งทาคูมิก็ได้ขอให้โซเฟียไปกับเขาหน่อยพอดีเขาอยากจะให้โซเฟียช่วยดูทาสให้น่ะพอมาถึงก็ปรากฏว่าทาสที่ทางบริษัทพาลัมแนะนำให้ก็คือเรวาเรวาก็ได้แนะนำตัวกับทาคูมิทาคูมิก็บอกว่าเขาอยากจะได้คนมาช่วยงานเขาในเรื่องของการเล่นแร่แปรธาตุเรวาที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจทาคูมิที่เห็นท่าทีของเรวาก็ถามนี่เธอสนใจงั้นหรอซึ่งเรวาก็ไม่กล้าตอบคำถามของทาคูมิพอที่ผ่านมาคนที่เลือกดูทาสไม่มีใครสักคนที่ยอมรับความสามารถของเธอทุกคนต่างมองว่าความรู้ของเธอมันใช้ประโยชน์ไม่ได้เรวาพอคิดได้แบบนั้นเลยได้แต่นั่งเงียบไม่พูดอะไรโซเฟียก็ได้บอกกับทาคูมิดูเหมือนว่าเธอจะรู้วิชาเล่นแร่แปรธาตุจากหนังสือเก่าที่ถูกเก็บเอาไว้ที่นี่ค่ะและพอทาคูมิรู้ว่าเรวาอ่านหนังสือเล่มเดียวกันกับที่เขาอ่านทั้งสองคนก็พูดคุยกันอย่างถูกคอจากนั้นทาคูมิก็คิดที่จะทดสอบเรวาว่าเธอจะเก่งขนาดไหนทาคูมิก็ได้ยื่นวงแหวนแปรธาตุให้กับเรวาดูพร้อมกับที่ถามว่าวงแหวนแปรธาตุนี้ใช้ทำอะไรเรวาพอเห็นวงแหวนแปรธาตุก็เป็นกังวลพอทีแรกมันเหมือนกับวงแหวนแปรธาตุที่ใช้ทำขนมแต่ดูเหมือนว่าวัตถุดิบที่ใช้ในวงแหวนแปรธาตุนี้มันแตกต่างจากที่เธอรู้จักนิดหน่อยเพราะปกติแล้วขนมชนิดนี้มันใช้กับน้ำผึ้งแต่วงแหวนแปรธาตุนี้ใช้กับครีมเธอเลยไม่มั่นใจว่าที่เธอคิดไว้มันถูกหรือเปล่าเรวาก็รู้สึกกดดันแบบสุดๆเพราะถ้าหากเธอพลาดการคัดตัวครั้งนี้เธออาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้วก็ได้เรวาก็ได้ตอบไปทั้งน้ำตาว่าเธอไม่รู้วงแหวนแปรธาตุอันนี้มันคล้ายกับวงแหวนแปรธาตุทำขนมซึ่งที่บ้านเกิดของเธอใช้น้ำผึ้งเป็นหลักแต่อันนี้มันใช้ครีมเธอก็เลยไม่รู้ว่าวงแหวนแปรธาตุอันนี้มันคือวงแหวนอะไรทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็อึ้งไปพักหนึ่งก่อนที่จะบอกกับเรวาจากนี้ไปเขาขอรบกวนเธอให้มาเป็นผู้ช่วยของเขาด้วยนะแต่ถ้าหากไม่สะดวกใจก็ไม่เป็นไรนะเขาไม่บังคับเรวาที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจเมื่อกี้นี้เธอตอบไม่ได้ไม่ใช่หรอสรุปแล้ววงแหวนแปรธาตุอันนี้มันใช้ทำอะไรหรอคะทาคูมิก็บอกเธอตอบถูกแล้วมันนั้นเป็นวงแหวนแปรธาตุทำขนมซึ่งปกติสูตรที่เขาใช้มันใช้กับครีมเขาเองก็เพิ่งรู้นี่แหละว่ามันมีการใช้กับน้ำผึ้งด้วยเรวาที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจอะไรกันนี่เธอตอบถูกงั้นเหรอเนี่ยซึ่งทาคูมิก็ทึ่งมากที่เรวาใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวก็สามารถมองวงแหวนแปรธาตุออกได้เขาจึงอยากจะจ้างเรวาให้มาทำงานด้วยกันเรวาที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากเพราะหลังจากผ่านมาหลายปีในที่สุดเธอก็ได้เจ้านายแล้วจากนั้นทั้งสองก็ได้ตกลงเรื่องค่าจ้างกันซึ่งทาคูมิก็จะจ่ายค่าจ้างให้ตามความสามารถช่วงแรกอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เธอโอเคหรือเปล่าเรวานั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร เพียงแต่เธออยากจะให้ส่งเงินทั้งหมดไปให้กับครอบครัวของเธอที่บ้านเกิด เพราะบ้านเกิดของเธอนั้นเป็นเมืองที่ค่อนข้างยากจน และที่เธอยอมเป็นทาสก็เพื่อที่จะเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัวนี่แหละ อย่างน้อยเธอก็อยากให้น้องได้เรียนหนังสือ และให้แม่อยู่สบาย ทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก ถ้าหากเป็นแบบนั้นก็เท่ากับว่าเธอต้องเป็นทาสตลอดไปเลยนะ แต่โซเฟียก็ได้บอก เรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอกค่ะ หากเรวาได้เรียนรู้เทคนิคจากทาคูมิ อีกหน่อยเธอก็น่าจะหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองได้ และถึงแม้จะต้องเป็นทาสของทาคูมิตลอดไป มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่เลย เพราะทาคูมินั้นทั้งวิเศษใจดี และมีความสามารถมาก ทาคูมิที่ได้ยินแบบนั้นก็เขิน จากนั้นทาคูมิก็ได้พาเรวากลับไปที่บ้าน พอมาถึงมาเรียกับเมเปิลก็กระโจนใส่เรวาด้วยความดีใจ เรวาที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ จากนั้นเรวาก็ได้แนะนำตัวกับทุกคนอีกครั้ง ซึ่งทุกคนก็ได้ทำการต้อนรับเรวาอย่างอบอุ่น ตัดมาที่อาณาจักรซีโดเนีย ผู้ที่ถูกทางอาณาจักรคิวบาปฏิเสธมาก็ได้มาแจ้ง ว่าทางอาณาจักรคิวบานั้นมีท่าทีที่เปลี่ยนไป ราชาของอาณาจักรซีโดเนียที่รู้แบบนั้นก็บอก แบบนี้ต้องสั่งสอนไปเรียกอัศวินมา แต่แล้วในตอนนั้นอลิซาเบธก็ได้มาห้ามเอาไว้พร้อมกับที่บอก ใจเย็นก่อนค่ะท่านพ่อ อีกไม่นานก็จะถึงพิธีอัญเชิญผู้กล้าแล้ว ดังนั้นช่วยเราอยู่เฉยๆอย่าเพิ่งเคลื่อนไหวอะไรจะได้ไหมคะ ราชาที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกก็เข้าใจ แต่เรื่องแบบนี้ปล่อยเอาไว้เฉยๆไม่ได้ อลิซาเบธก็บอก เพราะแบบนั้นแหละค่ะ จึงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกลุ่มผู้ศรัทธา หากเราปล่อยข่าวไปว่ามีผู้ที่ไม่เคารพต่อโบสถ์แห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ รับรองได้ว่าเหล่าสาวกที่โง่เขลาที่ไม่พอใจต้องไม่ยอมอยู่เฉยแน่ค่ะ
触れ回るだけです。
なるほど。
さすれば信者たちの怒りに触れますな。
そうなれば、あのカムイ部隊が黙ってはおりますまい。